สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสวนมะเดื่อฝรั่งวิลล่าฟิกกันอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะเมย์จะพาอัปเดต ต้นมะเดื่อฝรั่งนะคะ ที่เมย์ทำไว้ด้วยวิธีการโน้มกิ่งนะคะ เพื่อให้เกิดแตกตาแตกยอดกิ่งก้านใหม่ ๆ ขึ้นมา เพิ่มนะคะ เป็นเทคนิคหนึ่งที่ แค่ปลูกแค่หนึ่งต้น แต่ว่าเราจะได้หลายยอดนะคะ ก็คือต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่เมย์เสียบตอไว้ นะคะ มันจะมีไม้ที่ปลูกจากกิ่งตอน กิ่งปักชำหรือว่าเราจะเสียบยอดติดตาตอดีๆไว้นะคะ อันนี้ก็คือเม็ดปลูกลงดินไปเลย แล้วก็ใช้วิธี เลี้ยงกิ่งก้านให้มันยาวๆแบบนี้นะคะ ให้มันยาวๆขึ้นมาแล้วเราก็ จับเอนนอนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ แตกตาแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วก็ มองไม่เห็นนะคะ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวเอาให้ดูค่ะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นลักษณะกิ่งยาวๆ แล้วก็ตัดปลายกิ่ง แบบนี้ค่ะ แล้วก็จับนอน ยาวมาแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ รวงนี้เลย นี่ค่ะ แล้วมันก็จะแตก ตาแตกยอดนะคะ ขึ้นมาใหม่ จากที่มันเป็นตาแบบนี้นะคะ มันก็จะแทงยอดหรือว่าแตกตานะคะ ศัพท์ของการเรียกมะเดื่อก็คือแตกตาแตกยอดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ยาวๆไปเลย เราก็จะได้กิ่งก้านใหม่ ตาใหม่ยอดใหม่เลยค่ะ เยอะมาก อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็โน้มมาเหมือนกัน โน้มมาแล้วก็ผูกไว้ กับต้นอื่นหรือใช้ไม้นะ ส่วนปลายมันเราก็ตัด แบบนี้ นี่ค่ะ ก็ใช้วิธี โน้มกิ่งลง เพื่อให้ ตายอด มันแตกตาแตกยอดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะแตกมาเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ เพราะว่าต้นหนึ่งที่เราปลูกลงไปเนี่ย สามารถเพิ่มจำนวน ตาเพิ่มจำนวนยอด เพิ่มจำนวนแขนงได้ มากกว่าเดิมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพุ่มเลย ก็หนาๆคือถ้า เราให้อาหารให้น้ำให้ปุ๋ยที่เพียงพอค่ะเราก็สามารถเลี้ยงได้ทั้งพุ่มแบบนี้ได้เลยทำเป็นพุ่มได้เลย หรือ ถ้าเราคิดว่ามันหนาไปนะคะ เราก็ใช้วิธีตัดทิ้งหรือว่าเด็ดทิ้ง ก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ตอนนี้มาถ่ายก็คือประมาณเที่ยง ในโรงเรือนนี่อุณหภูมิจะเพิ่มกว่าข้างนอกอีกประมาณ2 องศาเลยนะคะ ก็ร้อน แต่ว่ามะเดื่อฝรั่งเป็นพืชที่ชอบแสงแดด แต่ก็อย่าขาดน้ำค่ะ แบบนี้ค่ะเป็นพุ่มหนาๆเลยนะคะ ต้นมะเดื่อสามารถปลูกได้ทั้งกิ่งตอนกิ่งปักชำเสียบยอดติดตานะคะ สามารถใช้ตอไหนก็ได้นะคะที่มีที่สะดวก ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นตอแบบนั้นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะก็ ขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะใช้วิธีการใช้เชือกโยงหรือจะใช้ไม้ค้ำไม้ดามก็ได้นะคะถ้าเราไม่ใช้วิธีการโน้มกิ่งแนวนอนแบบนี้ เราจะใช้วิธีไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกัน ค่ะเราก็จะใช้วิธีนี้นะคะโดยการ ปลูกต้นแล้วก็เลี้ยงลำต้นขึ้นไปเลยค่ะ เลี้ยงลำต้นขึ้นไปเลยแล้วก็เราก็จะไปตัดแต่งทรงพุ่มกิ่งก้านนะคะแต่งซ้ายแต่งขวาแล้วก็จัดทรงนะคะ แบบนี้ก็จะเหมือนว่าเราปลูกต้นไม้ลักษณะแบบใหญ่ๆแล้วด้านล่างก็มีพื้นที่นะคะเป็นการจัดทรงพุ่มแบบสเปนหรือไม่ก็แบบเป็นต้นไม้ที่เราชอบอะค่ะ หรือถ้าคิดว่ามันสูงไปอยากไว้เตี้ยๆต่ำๆก็ใช้วิธีโน้มกิ่ง แนวนอนอย่างที่แนะนำค่ะ อย่างต้นนี้นะคะก็เมย์ก็ใช้สูตรเดียวกันค่ะก็คือการโน้มกิ่ง ไปแนวนอนแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ กิ่งต่างๆยอดต่างๆมาแตกอยู่ช่วงบริเวณโคนนี้ค่ะเยอะมาก นี่ค่ะเราไม่จำเป็นต้องเอาไว้ทุกกิ่งนะคะเราสามารถเด็ดกิ่งเด็ดยอดพวกนี้ค่ะทิ้งไปได้เลยอย่างนี้ก็เด็ดทิ้งไปได้เลยค่ะที่มันดูแล้วแบบกิ่งมันเล็กๆผอมๆเราเด็ดทิ้งไปได้เลยนะคะ เราเลือกเอาไว้เฉพาะกิ่งที่จะสมบูรณ์แล้วก็กิ่งที่อยู่ด้านบนนะคะเพราะว่า มันจะสมบูรณ์กว่ากิ่งที่อยู่ข้างใต้ค่ะ ส่วนด้านนี้ก็คือยังไม่แตกนะคะเพราะว่าอาหารส่วนใหญ่มันอยู่ตรงนี้ โอเคค่ะ ใครที่มีพื้นที่ลงดินนะคะลงดินได้ลงเลยใครที่ไม่มีพื้นที่ก็ลงเข่งดังแบบนี้นะคะหรือว่าจะปลูกในกระถางพลาสติกใบใหญ่ๆก็ได้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือทำตัวอย่างว่าถ้าปลูกในเข่งนะคะแล้วก็เลี้ยงลำต้นขึ้นมาอย่างนี้ค่ะถึงความสูงที่เหมาะสมความสูงที่เราต้องการแล้วเราก็ตัดยอด เลยนะคะแบบนี้ นี่ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการจัดทรงพุ่มนะคะพอยอดที่เราตัดแต่งออกไปแล้วยอดใหม่ที่แทง แตกตาออกมาแทงยอดออกมาก็จะมีผลชุดใหม่ค่ะติดออกมาด้วยเลยแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ คือถ้าสังเกตได้ว่ากิ่งรุ่นเก่าๆอะค่ะ แบบนี้ กิ่งรุ่นเก่าแบบนี้คือมันไม่มีผลแล้วเราก็ ตัดไปเลยค่ะ ตัด ไปเลยแล้วเดี๋ยวกิ่งใหม่ยอดใหม่ที่แตกออกมา มันก็จะมีผลติดมาด้วยทุกข้อใบทุกข้อตาค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติของมะเดื่อฝรั่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเรื่องปกติและเรื่องธรรมดาธรรมชาติของมะเดื่อฝรั่งก็คือนี่ค่ะ ใบราสนิมนะคะ ใบที่เป็นราสนิมเป็นสีสนิมแบบนี้คือเป็นเรื่องปกติของมะเดื่อฝรั่งนะคะ ไม่ต้องตกใจกันนะคะ เพราะว่าใบของมะเดื่อฝรั่งอะค่ะ มีลักษณะที่มีขน ทั้งด้านบนและด้านล่างนะ เป็นลักษณะมีขนเหมือนกำมะหยี่ ดังนั้นถ้าพอมีความชื้น ทั้งจากสภาพอากาศหรือว่าจากฝน หรือว่าโดนน้ำค้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นราสนิมได้เลย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องตกใจกันนะ อันนี้นะคะ นี่ก็อัปเดตให้ดู ว่าการจัดทรงพุ่ม การจัดทรงต้นของมะเดื่อฝรั่งนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มีแบบไหนบ้างนะคะ ถ้ากิ่งเก่าต้นเก่าที่มันโทรมไปแล้วไม่มีลูกแล้วนะคะ เราอยากจะให้มันมีลูก อยากจะให้มันแตกยอดใหม่ ใช้วิธีตัดเลยค่ะ ตัดแล้วก็อัดปุ๋ย อัดปุ๋ยก็คือปุ๋ยเคมีค่ะ อย่างของเมย์แนะนำให้ใช้สูตร เสมอ 16 16 16 นะคะ ในการบำรุงต้น วิธีการใส่ก็คือ ถ้าเป็นต้นที่ขนาดเล็กหน่อย ขนาดเล็กประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะใส่แค่1ช้อนชา แต่ถ้าเป็นต้นที่ ใหญ่ๆ แบบนี้ นะคะ ก็อาจจะใส่ไป 1ช้อนโต๊ะ หรือ 1กำมือก็ได้นะคะ พิจารณาเอาที่ความใหญ่ของต้นนะคะ ใส่ทุกๆ 10-15 วันนะคะ อันนี้ก็คือลงใหม่แล้วค่ะ บางตัวก็ ยังไม่แตกตาแตกยอดนะคะ แบบนี้ ก็มีมาอัปเดต ให้ดูนะคะ วันนี้ เดี๋ยวไม่ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ